ก็ไปกันต่อครับในเรื่องของนรกสวรรค์ จากพระไตรปิฎกที่อาตมาจะนำมา เผยแผ่ให้กับญาติโยมฟังบรรยายให้โยมฟังเป็นหัวข้อข้อไป เคยพูดข้างต้นแล้วว่าในกรณีที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงผลของ การทำความดีความชั่ว <coughs> พระองค์ตรัสว่าการทำชั่วนั้นมีผลต่อไปนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยระบุผลร้ายอ่าไม่ใช่ผลร้ายนะ <laughs> ขออภัย โดยระบุผลหลายข้อที่มี ในชาตินี้ก่อนนะที่มีในชาตินี้ก่อน นี่ฟังต่อจากไลฟ์สดนะโยมฟังต่อจากไลฟ์สดจากไลฟ์ TikTok นะ ก็ฟังต่อกันเลยนะ ก็ไปฟังในคลิปไลฟ์สด TikTok นะที่อาตมาลงไว้ในช่องแดงนะ นี่ก็ในช่องต่อๆกันไปเนี่ย แล้วมันจะรู้เรื่องนะ การทำชั่วนั้นมีผลต่อไปนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโดยระบุหลายข้อที่ มีในชาตินี้ก่อน <coughs> ส่วนผล ชาติหน้า นะส่วนผลชาติหน้าก็ <coughs> เดี๋ยวค่อยฟังกันไปนะโยมส่วนผลชาติหน้าก็จะ พูดกันไปตาม ระดับของเรื่องก็แล้วกันนะ ส่วนผลชาติหน้าที่ตามหลังมาจากตายเอาไว้เป็นข้อสุดท้าย เอาไว้เป็นข้อสุดท้าย แม้ผลดีเช่น แม้ผลดีก็เช่นกันโยมอันนี้ก็ สอบไปถึงลักษณะของการที่เราจะ วางท่าที นะ เรื่องนี้ขออธิบายว่า ในการที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนรกสวรรค์นั้นทรงแสดงว่าผลอะไรต่างๆย่อมเป็นไปตามเหตุ หลักพระพุทธศาสนาถือเรื่องกรรม ซึ่งเป็นเรื่องของเหตุปัจจัย เป็นเรื่องของเหตุปัจจัย เป็นกฎธรรมดาของธรรมชาติ เป็นกฎธรรมดาของธรรมชาติ เมื่อมันมีไปตามกฎธรรมดาก็เป็นเรื่องของ การที่เราจะการที่เราจะรู้เท่านั้น เราไม่ต้องไปวิงวอนให้ผลอย่างนั้นเกิด ในเมื่อมันเป็นกฎผลเกิดจากเหตุเมื่อเหตุมันเป็นอย่างนี้แล้วผลอย่างนั้นอย่างนั้นก็เกิดเอง เราไม่ต้องไปอ้อนวอนว่าฉันทำเหตุนี้แล้ว ขอให้ผลนั้นเกิดขึ้น ขอให้ผลนั้นเกิด เกิดขึ้นเกิดเกิดขึ้นเถิด เพราะว่า ถึงจะอ้อนวอนอย่างไรมันก็ ไม่เป็นไปตามคำอ้อนวอนแต่มันเป็นไปตามเหตุที่ทำใช่ไหมโยม เมื่อทำกรรมดี โยมฟังนะเมื่อทำกรรมดี ผลที่เกิดก็เป็นไปตามหลักกรรม มันไปตามมันเป็นไปตามกฎธรรมดา ไม่เป็นไปตามคำอ้อนวอนของเรา เพราะฉะนั้น การที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องผลดีผลร้ายต่างๆ จนถึงว่าตายแล้วไปตกนรก หรือขึ้นสวรรค์เนี่ย เป็นการตรัสในแง่กฎธรรมดา คือเป็นเรื่องความรู้ ไม่ใช่คำสั่ง เป็นเรื่องความรู้ไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่คำบงการบัญชาหรือบอกให้ บอกใบ้ให้เรา ต้องไป ขอร้องอ้อนวอนอะไรอีก แต่เป็นการย้ำความรู้ที่จะมั่นใจว่าเมื่อทำอย่างนี้ผลอย่างนั้นจะเกิดขึ้น ในทางตรงข้าม ถ้ามีคนที่คอยให้รางวัลและลงโทษให้เป็นไปตามนั้น เราจึงจะเราจึงจะจำเป็นต้องยึดถือจำเอาไว้ ยึดถือจำเอาไว้เพื่อ จะได้อ้อนวอนเพราะเดี๋ยวทำดีไปแล้ว ไม่เอาใจท่านอาจจะไม่ได้ไปสวรรค์ แต่ในทางพุทธศาสนา คนทำดีไม่ต้อง ไม่ต้องอ้อนวอน ขอไปสวรรค์ไม่ต้องอ้อนวอนไปขอไปสวรรค์ เพราะมันเป็นไปตามกฎธรรมดาเพียงแต่รู้ไว้และมั่นใจเท่านั้น ถึงเราไม่รู้ถึงท่านไม่บอก มันก็เป็นอย่างนั้น แต่รู้แล้วเราจะได้ปฏิบัติตัวเองถูกและมั่นใจ นี่ต้องต้องวางท่าทีให้ถูกต้อง ต้องวางท่าทีให้ถูกต้อง พุทธศาสนิกชนมีความรู้ไว้สำหรับ ให้เกิดความมั่นใจ ตนเองให้เกิดความมั่นใจของตนเองของของตนเราเนี่ย เรารู้แล้วว่าทำกรรมดีจะเกิดผลดีพระพุทธเจ้าตรัสไว้ เราก็มั่นใจว่าถ้าทำกรรมดีแล้วผลดีจะเกิดขึ้นไม่ต้องใช้วิธีอ้อนวอนนี่คือการวางท่าทีอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนามันต้องมีการวางท่าทีอย่างโยม เราเอาเวลาที่อ้อนวอนไปใช้ในการพิจารณาสิ่งที่ทำว่า ทำดีรอบคอบ ทำเหตุปัจจัยครบถ้วนไหม เป็นประโยชน์ทั้งบัดนี้และเบื้องหน้าไหม เกื้อกูลแก่ชีวิตแก่สังคมแค่ไหน แทนที่จะเอาเวลาไปใช้ อ้อนวอนขอผล ก็มั่นใจว่าผลจะมาตามเหตุของมัน ของมันเองอ่ะ นี่เป็นท่าทีระดับที่สาม ต่อไปข้อที่สี่นะโยม ข้อที่สี่ก็คือหัวข้อที่ว่าไม่งอนง้อผลตอบแทน ไม่งอนง้อผลตอบแทน ต่อจากระดับที่สามนี้แล้วยังมีชั้นสูงขึ้นไปอีก ซึ่งเราจะมองเห็นว่า ถึงอย่างไรก็ตาม เรื่องนรกหรือสวรรค์ก็ยังมีส่วนเหมือนเป็นผลตอบแทน นรกเป็นผลร้าย เปรียบเทียบเหมือนเป็นการลงโทษสำหรับกรรมชั่ว และสวรรค์เป็นผลตอบแทนของกรรมดี นะ ทีนี้ ถ้าเรายังทำกรรมดีแล้วเว้นกรรมชั่วโดยหวังผลอยู่เนี่ย เราก็ยังไม่พัฒนา พระพุทธศาสนาสอนต่อไปอีกระดับหนึ่งว่า ถ้าเรายังทำกรรมดีเพราะหวังหวังผลอยู่ ก็เรียกว่าเป็นโลกียปุถุชน เป็นปุถุชนที่ยังมีกิเลสหนา คนของพระพุทธศาสนา แท้จริงต้องเป็นอริยสาวก สำหรับในคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ ก็อย่าลืมกดติดตามในคลิปต่อไปเจริญพร